iProShop DIY คลิปนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับ SwitchMan R5 Scene Controller ใหม่ล่าสุดจาก SONOFF อีกเช่นเคยครับ ซึ่งถ้าพูดถึง Scene Switch ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเดียวหรือว่าหลายปุ่ม เราอาจจะคุ้นเคยกับ Scene Switch ที่ใช้สัญญาณ Zigbee เป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยที่เราเห็นกันอย่างแพร่หลายก็น่าจะเป็นของค่าย Tuya แต่ SwitchMan R5 ของ SONOFF นี่ไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้สัญญาณ Zigbee แต่เป็นการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่มีคุณสมบัติเป็น eWeLink Remote Gateway ได้แก่ SONOFF Mini R3 หรือว่า R3 นะครับ SwitchMan M5 ที่เพิ่งได้รีวิวไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ อุปกรณ์ภายในกล่องมีดังนี้ครับ R5 Scene Controller คู่มือการใช้งาน สติกเกอร์ สัญลักษณ์รูปแบบต่างๆสำหรับเราใช้ติดที่ตัว Scene Switch นะครับ สกรูแล้วก็เทปกาว 2 หน้าครับสำหรับใช้ในการติดตั้ง R5 Scene Controller มีขนาดกว้างคูณยาว 86 คูณ 86 มิลลิเมตรครับ ความหนาอยู่ที่ 13.5 มิลลิเมตร ใช้แบตเตอรี่ CR 2032 จำนวน 2 ก้อนนะครับ ก็จะได้เป็นแรงดัน 6 โวลต์ มีอายุการใช้งานตามที่ผู้ผลิตแจ้งไว้อยู่ที่ประมาณ 2 ปีนะครับ เฉลี่ยจากการใช้งานกด 10 ครั้งต่อ 1 วันนะครับ SwitchMan R5 มีปุ่มให้เราใช้งานทั้งหมด 6 ปุ่มนะครับ แต่ละปุ่มสามารถสั่งงานได้ 3 รูปแบบ ได้แก่ คลิก 1 ครั้ง ดับเบิลคลิก หรือว่าเราจะกดค้างไว้ก็ได้ครับ ซึ่งทำให้เราสามารถสร้างคำสั่งแบบไม่ซ้ำกันได้สูงสุดได้มากถึง 18 คำสั่ง เราสามารถใช้ eWeLink Remote Control ควบคุมอุปกรณ์ที่มีคุณสมบัติเป็น eWeLink Remote Gateway แม้อยู่ในโหมดออฟไลน์นะครับ โดยระยะควบคุมไกลสุดได้ถึงประมาณ 90 เมตรครับ โดยไม่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ต วิธีการใช้งานครับ อันดับแรก ดึงแถบแบตเตอรี่ออกก่อนครับ จากนั้นไปที่แอป eWeLink นะครับ เลือกอุปกรณ์ที่มีคุณสมบัติเป็น eWeLink Remote Gateway ยกตัวอย่างเช่น SwitchMan M5 ไปที่ Device Setting ครับ eWeLink Remote Subdevice จากนั้นเราแตะที่คำสั่ง Add SwitchMan R5 นะครับ เราก็กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้ครับ การใช้งาน SwitchMan R5 ไปสั่งงานอุปกรณ์ตัวอื่นๆครับ ให้เราไปที่เมนู Scene ครับ แตะ Add เพื่อสร้าง Scene ขึ้นมาใหม่ สร้างเงื่อนไขนะครับ if เราก็เลือกที่ Smart Device เลือกที่ SwitchMan R5 ของเราครับ ตรงนี้จะมีให้เราเลือกถึง 6 ปุ่มหรือว่า 6 Channel นะครับ โดยที่ตัว SwitchMan R5 เนี่ยให้นับเรียงดังนี้นะครับ ถ้าเราดูที่ด้านหลังเนี่ยที่มี mark อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านล่าง ก็ให้นับ 1 2 3 4 5 6 จะเรียงกันแบบนี้นะครับ ดังนั้นตอนเราสร้างซีนนะครับ เราก็เลือกปุ่มที่เราต้องการนะครับ ตัวอย่างนะครับผมเลือก Channel 1 แต่ละ Channel ก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกใช้งานนะครับ ว่าเราจะสั่งงานลักษณะไหน คลิกเดียว ดับเบิลคลิก หรือว่าจะกดค้างนะครับ ในกรณีนี้ผมจะใช้การกดคลิกนะครับ ก็เลือกที่คลิก แล้วก็ Save Save Then นะครับ ให้ไปควบคุมอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ แตะ Add เลือก Smart Device ครับ ตัวอย่างผมจะให้มาสั่งงาน SwitchMan M5 ตัวนี้นะครับ ที่ Channel 1 ผมก็เลือก M5 Channel 1 เลือก Reverse Save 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 แล้วก็ตั้งชื่อครับ ผมตั้งชื่อเป็นตัวอย่างไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้คำสั่งซีนแล้วนะครับ มาลองสั่งงานกันครับ SwitchMan R5 ปุ่ม 1 สั่ง M5 แก๊ง 1 กดอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเป็นปิดนะครับ ซึ่งเวลาเราสั่งงานจริงๆแล้วเนี่ย จะมีไฟแสดงสถานะที่แต่ละปุ่มด้วยนะครับ เป็นไฟสีแดง แบบนี้นะครับ ก็ทุกปุ่มเลย เรามาทดสอบสั่งงานในโหมดออฟไลน์กันบ้างครับ ตอนนี้ผมปิดเราเตอร์ไปเลยนะครับ ดังนั้นตอนนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี Wi-Fi อย่างแน่นอน ถ้าเราดูที่ SwitchMan M5 ตอนนี้ ไฟสัญญาณการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi จะกระพริบอยู่แบบนี้นะครับ แสดงว่าไม่มีการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi อยู่นะครับ ดังนั้นแอปไม่เกี่ยวแล้วครับตอนนี้ เรามาลองสั่งงานนะครับ ก็จะเป็นการสั่งงานโดยตรงจาก SwitchMan R5 ไปที่ SwitchMan M5 นะครับ ทำงานแล้วนะครับ โอเค ในการนำไปติดตั้งตามจุดต่างๆของตัวบ้านก็สามารถทำได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ใช้กาว2หน้าที่แถมมาให้ในชุดก็ได้นะครับ โดย SwitchMan R5 กับฐานเนี่ยประกบกันอยู่ด้วยแรงดึงของแม่เหล็กนะครับ ซึ่งเราสามารถแยกออกมาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้แรงเยอะเท่าไหร่เลยนะครับ แบบนี้เราก็สามารถถือติดตัวไปสั่งงาน ใช้งานเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาไว้ที่เดิมครับ ง่ายๆแบบนี้เลย เรามาลองใช้งานที่จุดอื่นของตัวบ้านกันบ้างครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ ส่วน SwitchMan M5 ที่เป็น eWeLink Remote Gateway อยู่ที่ชั้น 2 ครับ ผมตั้งค่าซีนเพิ่มเข้าไปนะครับ โดยจะให้สั่งงานเป็น S Panel ตัวนี้นะครับ โอเค หลังจากทดลองใช้งานในระยะสั้นๆนะครับ พบปัญหาการใช้งานอยู่บ้าง บางครั้งกดสั่งงานแล้วไม่ทำงานตามที่เราตั้งไว้นะครับ ต้องกดซ้ำมากกว่า 1 ครั้ง ซึ่งสาเหตุเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ SwitchMan R5 ผมจะแนบลิงก์สินค้าไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไป กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ